สวัสดีค่ะ มาพบกับเฟิร์นกันนะคะ ในรายการ Pink Fairy Creation ค่ะ วันนี้นะคะเป็นมารีวิวญาติพี่น้องบันทั้งหลายนะคะ คือมันบันเป็นสกุชชี่บันเยอะมากเลยค่ะ ดูสิคะกี่ตัวนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดตัวนะคะ นี่คือสกุชชี่บันที่เฟิร์นมีอยู่ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้คือคุณปู่บันค่ะ ดูสิคะ ตัวใหญ่ที่สุดในตระกูลเลยค่ะ แล้วก็นี่คือคุณพ่อ นี่คือคุณแม่ คิดไปเรื่อย นี่คือพี่ใหญ่ นี่คือฝาแฝด แล้วก็นี่คือว้า คนกดสุดท้าย แล้วก็นี่คนเล็กนะ นี่นะคะ คุณปู่แพนด้าค่ะ นี่นะคะมันก็จะตัวใหญ่ ใหญ่แบบใหญ่เท่ามือเลยนะคะ ใหญ่มาก แล้วก็จะ slow slow แต่ตอนบีบแล้วเนื้อมันจะยุ่ยๆนิดนึงนะคะ แต่ว่ามันก็ชอบค่ะ มันแบบเต็มไม้เต็มมือค่ะ โอ้โห ขยำด้วย โกรธแค้นอะไรมา ก็จะเป็นคุณพ่อที่มีขนตาเป็นเหมือนผู้หญิงนะคะ คุณพ่อเป็นอะไรเหรอคะ เอ้ย คือแบบมันมันตัวใหญ่นะคะ ตัวนี้ตัวเล็กก็เลยให้เป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะ นี่นะคะ นี่ชุบ ชุบ ชุบ สโลนะคะ นิดหน่อย นี่ ชุบ ชุบ นี่ เงียบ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  ส่วนกลิ่นนี้ก็หอมมาก เป็นไรเนี่ย ตัวต่อไป ไล่ลำดับตามอายุนะ คุณแม่ คุณแม่หมีภู นี่นะคะ มันก็คือมันเด้งเด้งนะคะ แต่ว่า มันหอม คือมันเด้งเด้งไม่ค่อยนิ่ม ไม่สโลว์นะคะ แต่คือมันหอมค่ะ หอมมาก นี่มีแพ็กเกจด้วยนะคะ แต่เป็นแกะแพ็กเกจละ นี่ปุ๊บปุ๊บ น่ารักมากเลยนะคะ เป็นพี่โตนะคะ ก็คือ เป็นบันจากไดโซะนะคะ คิว มัน slow มากเลย slow slow เนื้อก็นิ่มนิ่มโหเวอร์ไปไหม อันนี้ยังไม่มีตำหนินะคะ ใหม่ล่าสุดนะคะ ตัวใหม่ล่าสุดที่ซื้อแล้ว มันเลยไม่มีตำหนิค่ะ ส่วนกลิ่นนี่เหรอคะหอมเกินจะบรรยายค่ะ แต่สู้พิษไอบูมไม่ได้นะ ชวับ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 สโลมากเลยนะคะ พี่ใหญ่ของเราอืมใหญ่ ต่อไปน้องเล็กฝาแฝดที่หน้าตาไม่ค่อยเหมือนกันนะคะ คนหนึ่งเป็นกระต่ายคนหนึ่งเป็นหมี <laughs> โอ้ยฝาแฝดตรงไหนเนี่ย อายุเท่ากันนะคะเพราะซื้อมาพร้อมกันนะ นี่นะคะ คือว่า คือเนื้อมันยุ่ยยุ่ยนะคะ นิ่มๆยุ่ยยุ่ย อย่าสงสัยนะคะ ที่มันเปื้อนสีนะคะ ก็คือไปทำงานศิลปะแล้วมันพู่กันมันพุชอ้ามันหิวหูกระต่าย พุชไปตรงกล่องเก็บสกุชชี่ซะด้วยนะ นี่นะ กลิ่นหอมจะสู้พี่ใหญ่ไม่ได้ นะคะแล้วก็น้องอีกคนนึงนะ เป็นคุณหมี ก็จะเป็นหลับตาข้างหนึ่ง นี่นะคะเป็นหมีพูห์ค่ะตัวเล็กๆเลย นี่ของแท้ด้วยนะ ชอบสโลว์นิดนึงนะนิดนึง นี่ มีกลิ่นนะ กลิ่นตอนที่แรกที่ซื้อมาคือ แป้งโดชัดๆกลิ่นเหมือนแป้งโดมากค่ะ จับจับจับ ตัวสุดท้ายน้องเล็กสุดในตระกูล นี่นะคะ เออน้องบันสีฟ้าหน้าเอ๋อเวอ นะคะก็ตัวน้องนะคะ slow แบบ super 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 slow เลยนะคะ นี่ เนื้อก็นิ่มด้วย ชอบมากเลยตัวเล็กๆน่ารักกุ๊กกิ๊ก จ้า จบแล้วหมดแล้วหมดทั้งตระกูลแล้วนะคะคุณขอลาไปก่อนเลยนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กด
สำหรับวันนี้
subscribe กดแชร์กันด้วยนะคะ บ๊ายบายไปแล้วไปหลับ